สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่สวนทุเรียนนะคะ วันนี้เรามากินทุเรียน เย
วันนี้น้องกี้จะกิน้เงาะค่ะ
โอ้ my god ตอนนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็เลยต้องรอให้ฝนหยุด ก่อนเราค่อยลงนะคะ
นี่นะคะดูฝนเต็มกระจกรถเราเลย
แล้วตอนนี้ เราก็ยังง่วงอยู่เลย
ไม่ได้ลงไป รวมมาตอนกลางคืนนะคะเราหลับถึงเช้าเลยจริง แต่แม่ก็ปลุกเรา เราก็ไม่หลับ เล่นเกมแล้วว่ากันค่ะ
เดี๋ยวเรารอฝนหายตกก่อนนะคะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอขึ้นรถกันนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรารอรถเข้าสวนนะคะ
รอรถ
รถมาแล้วค่ะ แล้วก็ปะปีพาลูกขึ้น
ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นแล้วค่ะ ไปดูสวนทุเรียน
ฝั่งนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบไร่นะครับส่วนอีกฝั่งสี่ร้อยห้าสิบไร่นะครับรวมกันเป็นแปดร้อยไร่นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นมังคุดกับทุเรียนนะครับทุเรียนต้นนี้นะครับมีอายุประมาณหกสิบปีนะครับ กิ่งล่างนะครับจะเป็นชะนีนะครับส่วนข้างบนยอดจะเป็นหมอนทอง นี้นะครับเป็นทุเรียนเสียบยอดนะครับ ต้นนะครับเป็นชะนีนะครับแต่ยอดเป็นหมอนทองนะครับ ต่อมานะครับมังคุดนะครับมังคุดแปลงนี้นะครับก็มีอายุประมาณยี่สิบปีนะครับ ชมพู่ของเรานะครับจะมีอยู่สองต้นนะฮะสามต้นนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นลำไยนะครับที่กำลังเป็นดอกอยู่นะครับ ลำไยของเราเนี่ยต้อง ราดสารนะครับเป็นสารเร่งดอกนะครับ ถ้าปล่อยไว้ธรรมชาติเนี่ยจะไม่ออกนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับจะเป็นมะเฟืองนะครับมะเฟืองของเราเนี่ยเราปล่อยธรรมชาติแล้วนะครับบางต้นก็มีลูกบางต้นก็ไม่มีลูกนะครับ ปล่อยแม่งรกเลยนะครับ ส่วนม่านยาวๆนะครับที่ห้อยๆอยู่นะครับเขาเรียกว่าม่านบาหลีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนทางด้านขวามือนะครับทุเรียนต้นแรกนะครับจะเป็นพันธุ์ก้านยาวนะครับ ที่เหลือจะเป็นหมอนทองหมดเลยนะครับแปลงนี้นะฮะ ส่วนด้านหน้านะครับคลินิก เอส อาร์ บี นะครับเป็นคลินิกเกี่ยวกับพวกออกซิเจนบำบัดนะครับทำออกซิเจนบำบัดนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีรักษาโรคมะเร็งด้วยนะครับที่นี่นะครับ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับรักษาที่นี่เยอะนะครับ
โอ้ดูดิเข้ามาก่เข้ามาก
ส วนทางขวามือนะครับจะเป็นระบบควบคุมการให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะเปิดปิดผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นก้านยาวผสมกับหมอนทองทางด้านขวานะครับ ซึ่งเขาจะเรียกชื่อพันธุ์นี้ว่าพันธุ์จันทบุรีนะครับ ทางด้านขวานะครับจะเป็นสละนะครับเป็นสละสุมาลีของเรานะครับ สละสุมาลีของเราแปลงนี้จะมีอายุอยู่ที่ยี่สิบห้าปีนะครับ สละเราเนี่ยมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับเราจะนำเกสรของตัวผู้มาผสมกับเกสรตัวเมียนะครับ เพื่อที่จะให้มันออกลูกนะครับ พอออกลูกมาแล้วนะครับก็อีกประมาณเก้าเดือนนะครับจะสามารถเก็บ ผลผลิตได้นะครับ สละนะครับลูกสีแดงๆนะครับก็คือลูกที่แก่แล้วนะครับส่วนลูกสีน้ำตาลนะครับคือลูกที่ยังไม่แก่นะครับ
แล้วก็ต้อง
ส่วนทางขวานี้นะครับก็จะมีอายุแค่ห้าหกปีเท่านั้นนะครับแปลงนี้นะฮะ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นสโตผัก ผักไฮโดรนะครับผักไฮโดรของเราเนี่ยคือผักไร้ดิน ผักไร้ดินเนี่ยก็จะปลูกด้วยระบบน้ำทั้งหมดนะครับเป็นน้ำปุ๋ยชีวภาพหมุนเวียนอยู่ในท่อนะครับไหลตลอดนะครับ ผักนะครับนับตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับก็จะสามารถเก็บขายได้แล้วนะครับ ทางด้านขวานะครับจะเป็นเงาะนะครับเงาะโรงเรียนของเรานะครับ เงาะของเราเนี่ยดกมากๆนะครับปีนี้นะครับแต่ว่ายังไม่แดงเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่แดงนะครับจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งทางด้านน้ำตกนะครับ
ลูกยังเขียวอยู่เลยลูก เห็นไหมคะเงาะที่ลูกกิน
ลูกค้านะครับสามารถเดินไปเล่นได้ ทานบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วนะครับเดินไปถ่ายรูปตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ
<chuckles> นี่ไงต้นเงาะ นี่ไง เห็นไหมคะเขียวๆเนี่ยลูกที่ลูกกินแต่แดง
มันยัง ใช่มันยังไม่แดงเลย
ๆใช่ค่ะยังไม่สุกเลยค่ะ
มันยังไม่สุกเลยมันเขียวอย่างนี้เลย
ค่ะ นี่
ยิ่งเจอฝนแบบนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับดำหมดนะฮะ หมอนทองของเราแปลงนี้นะครับจะมีอายุอยู่ที่สี่สิบปีถึงห้าสิบปีนะครับ บางต้นนะครับบางต้นก็ไม่ถึงนะครับ ทุเรียนเนี่ยยิ่งอายุเยอะนะครับคุณภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ
มันมีงาอันเนี้ยงาเด็ด
ยิ่งแก่
อืมเงาะจิ๋ว
คุณภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับทุเรียนนะครับ
งาเด็ดขึ้นมา
ทางขวาสุดนะครับจะเป็นอินทผลัมอยู่ทางป่าลองกองนะครับ อ่ะโซนนี้จะเป็นลองกอง ลองกองกับขนุนนะครับโซนนี้นะครับ
โอ้ ดูลูกสิคะ
ลองกอง ไม่เห็นข้างล่างมันเด็ดง่าย
เออ นี่ไงเต็มเลยค่ะ ดูสิคะเป็นพวงๆไอ้
ฝนตกมันตายไหม
ฝนตกนี่ทุเรียนค่ะ
ทุเรียน ทุเรียนเล็กด้วย
ฝนตกยังไงก็ยิ่งโตค่ะลูกอืม
เออน่ารักอ่ะ
<chuckles>
อ่าเดี๋ยวบุฟเฟ่ผลไม้ของเรานะครับก็จะมีทุเรียนหมอนทองนะครับ อ่าแล้วก็ผลไม้นะครับอื่นๆอีกหลากหลายชนิดนะครับ แล้วก็จะมีโดนัททุเรียนนะครับข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างหมูย่างนะครับแล้วก็ลูกชิ้นยืนกินนะครับ
ไก่ย่าง
มีให้ท่านนะครับเลือก
อยากกินอะไรคะ
อยากกินไก่ย่าง
นะครับ หลายอย่างเลยนะครับ
จะกินทุเรียนอ่ะ
อืม อ้าวเหม็นเหรอ
เขา
นี่
แม่ชา
อ่าเดี๋ยวลงไปนะครับจะมีน้องนะฮะที่ใส่ชุดนักศึกษานะครับคอยเก็บบัตรที่เขียนว่าทุเรียนนะครับ
เราอยู่นี่นานๆหน่อย เพราะวันนี้เรามาจะมาที่นี่
อู้เรียน
จะกินทุเรียน
น้องวีจะกินเหรอ
แต่ที่เราเห็นงอเมื่อกี้นะคะ มันยังไม่สุกเลยมันยังไม่สีแดงเลยยังสีเขียวอยู่เลยอ่ะ
จำได้ไหมที่เขา มาดึงไง
ไม่เปียก ไม่เปียก
น้องวีต้องใส่แมสด้วยค่ะลูก
หยิบแตงโมมาลูกนึง งอ กินได้หมดเลยนะ กิน ลองท้องก่อนไหม หมูครับ หมูสามไม้ ข้างบนไก่เหรอครับ เขาเขาซีลแล้วไงไม่กินก็ได้ก็วางไว้ก่อน ไม่กินของข้าวก่อน
นี่มันมีอยากเอาอันเนี้ยอ้วนๆอ่ะ
ไป
นี่ปะ
โอ้ถือดี
<laughs> ไปไปหาที่นั่งก่อน โหนี่ไงแบบปี เปลี่ยนอัน เอาอันนี้ดีกว่า ขอโทษค่ะ นี่มันมีไปเอาอันเบอร์เริ่มมาเร็วสิ
ๆอ่ะเด็กๆนั่งรอตรงนี้
พี่โบวันนี้อ่ะมามานั่งนี่พี่วี โอ้ยอันนั้นมันมีเปลี่ยนมาลูก
เนี่ยชอบมากอยากมาบ่อยๆ
โอ้มีพนักงานแกะให้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แกะด้วยนะเร็วๆด้วย
ก็ เชิญครับเชิญครับทั้งขับรถทั้งแกะเลยครับท่าน เชิญครับ
เอาเปลือกใส่ตรงนี้สิ
อ่าครับครับครับ
โอ๊ะ
ทั้งขับรถทั้งแกะเลยนะ
อร่อย
ถ่ายไปให้ตาดูดิถ่ายให้ตา
อยากกินมังคุดใช่ไหม ไม่กินหรอก อร่อย เดี๋ยวก็รอ
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อุ้ยมาเล่น
ไอ้นี่เครื่องที่เสียวมากที่สุดที่น้อง
เล่นอะไรมากระโดดเหรอ เออเออ
ตอนนี้จะไปไหน
มีค่ะ
มาแล้ว
มีค่ะอยู่ข้างบนนะคะทุกคนเราค้างอยู่ข้างบนนะคะ เราลงไปไม่ได้ค่ะทุกคนน้องมีเขาตัวหนัก ว้าว ได้เหรอ ปักกี้เลย ว้าย
แม่หนูเล่นหนู
เหยียบหัวกวางเลย ว้าย
เอาเปื้อนแล้วค่ะ
อยากขี่ช้าง
ขี่ด้วย ทำหน้าปก
ทางลง โอ้จะขึ้น
พูดหนัก
ขึ้นไม่ได้อะ
เหยียบหางมันเหยียบหางมัน
แม่ทุเรียน
แม่เหยียบหางมันแล้วก็จะขึ้นได้
แม่ทุเรียน เพื่อนแต่ทุเรียนทุเรียนมันตกลงมา
หนูอย่าไปอยู่ใต้ต้นทุเรียนนะคะลูกเดี๋ยวเผื่อมันตกใส่หัวลูก
ใช่แล้วมันก็หายเลย
เหยียบหางมันแล้วขึ้นมาได้ วีลองเหยียบขามันเอ้ย วีเหยียบขามันก่อน แล้ววีก็ค่อยเหยียบหางมันแล้วก็ขึ้นมา
ไม่เอาไปไป ไปหา
เฮ้ยพยายามมากเลยจะตูดดำแน่ ร้อนอ่ะ
เสียงเนี่ย ดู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 
แล้วเราก็รอรถกลับ เมื่อกี้เขารถเขามาเร็วมากแต่ว่า อืมคนเขาเขามาเยอะมากเขาเข้ามาเยอะมากแล้วก็
แต่ตอนนี้ดูฝนตกแล้วนะคะ แต่ลูกมันลงซอกแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบขับเขาจะขับรถให้เรา ออกไปตรงทางออกที่เราจอดรถไว้ค่ะ แต่ตอนนี้ดูดิ ฝนตก ได้เลย เราไปดู
เออเราไปดูช้าง
ควายไปดูควาย
ไปไปดูเสือดาว
แล้วก็ไปดู
แล้วก็ไปดูกวาง
ช้างแล้วก็ไปดู
แล้วก็
ไปดู
ไปดู
ช้าง
ช้างแล้วตอนที่เราไปดูช้างอ่ะเห็น
แล้วเราก็เจอ
ลูกทุเรียนมันตกลงมา
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่โดน
ใช่
หลอกหลอก
ไม่รู้
ของสวน เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าอันนี้เป็นเที่ยวที่สองของผมนะครับ
น้องใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องเร่งน้องงั้นนะ
แต่ผมจะบอกว่าถึงจะเป็นเที่ยวที่สองของผมนะแต่ผมก็ขับรถที่นี่มานะครับขับรถรับลูกค้านี่แหละครับแล้วทีนี้ผมออก
ผู้ลูก
ออกไปจากที่นี่นะครับไปทำงานประจำนะครับเข้าโรงงานครับเพราะโควิดนะครับอยู่ไม่ได้นะครับ
ป้าถามเป็นความรู้หน่อยสิส่วนเนี้ยส่วนนี้มีอายุเท่าไหร่
ครับ ห้าสิบครับ รวมจากที่เริ่มต้นสวนเราจริงๆนะครับมีแค่ฝั่งนี้นะครับเริ่มต้นนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่สี่ร้อยห้าสิบที่เราจะข้ามไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับเพิ่งซื้อใหม่แต่เบ็ดเสร็จแล้วนะครับอาจจะเยอะกว่าห้าสิบนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนต้นแรกที่ว่าเราเพิ่งเข้ามาจากสวนเห็นไหมที่ทางโค้งที่มีรูปปั้นทุเรียนห้อยอยู่ต้น
คะ ขึ้นคันหลังเรา
อันนั้นก็ห้าสิบแล้วหกสิบแล้วมันอยู่
ใช่ค่ะ นี่มีน้ำตกด้วยลูก
แม่
อันนี้ไปพ่นสีอันนี้ไปพ่นสี
มีกระดูก
ทำเป็น
ไปน้ำตกได้มาถ่ายรูปไหมครับ
โอ้มัวแต่ห่วงทุเรียนเดินมาไม่ถึงเลย
<laughs>
โอ้นี่จุด
นี่ไง
ผมก็ไม่สามารถจอดให้ได้นะเพราะรถก็เยอะนะครับตามหลังเยอะถ้าว่าเราอยู่คันท้ายอย่างเงี้ยผมจอดให้ได้นะครับ
น้ำตก
เนี่ยเขาเขาเดินลงไปได้ด้วย
ใช่ค่ะเขาไม่ให้เราถ่าย
เสียงมาถ่ายกัน
ไปเล่นได้ไหมอะน้ำอ่ะ
รูป
อันนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวเรา
โอ้เข้าถ้ำแล้ว
นี่ทำมหาสมบัติโผล่ไปถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้โห
เห็นไหมครับผมก็ขับได้นะครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เบรกดี
วันนี้เราก็พาทุกคนไปชม เออบรรยากาศสวนแล้วนะคะ ก็ ครึ่งวันแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะกลับบ้านไปกินผลไม้กันแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็
แต่เราจะไปที่พักกันอีก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปที่พักกันอีกค่ะ
ขอกลับไปกินผลไม้ก่อน
ขอไปแบบ